สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ResDev Channel หนึ่งแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่อง KiCA Portable Fan กันนะครับผมนี่อยู่ในมือผมแล้วมาดูรอบๆกล่องก่อนเลยดีกว่าครับนะครับตัวนี้นะฮะเขาเขียนว่า Ultra Compact นะครับผมนี่มีความกระทัดรัดนะครับผม Quiet นะครับมีความเงียบ Long Battery Life แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนานนะครับผมและตัวนี้นะไม่ได้มีแค่สีเดียวของผมเป็นสีแดงนะครับตัวนี้นะฮะจะมีเป็นสีเทาสีเขียวสีดำสีแดงแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับผมมาดูอีกฝั่งนึงนะครับเขาก็จะเขียนสเปคบอกว่าตัวนี้นะครับ built-in battery นะครับก็คือมีแบตเตอรี่ในตัวนั่นเองนะฮะตัวพัดลมนะครับเป็น metal craft body นั่นเองนะฮะก็คือตัวพัดลมจะมีความเป็นโลหะนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น step less speed control คือตัวปรับ speed เนี่ยนะครับให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเองนะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะครับเราต้องเป็นคนมากรีดเองเลยนะฮะอันนี้ก็คือของใหม่ชัวร์ๆนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับนี่ KiCA นะครับ Portable Fan นะครับ ด้านในกล่องก็จะพบกับตัว KiCA สีแดงแบบนี้นะครับใครสั่งสีไหนก็ได้สีนั้นนั่นเองนะฮะมาดูกันว่าข้างด้านในจะมีอะไรอีกบ้างนะครับผมด้านในนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น USB นี่ครับ USB ที่เอาไว้เสียบชาร์จนะครับผมโดยตัวนี้นะครับเป็น USB Type C นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัวเขาบอกว่าเวลาจะเอาไว้ดูฟีเจอร์ของ KiCA นะครับก็ไปที่ Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ได้นั่นเองนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็จะมีนี่และนี่นะครับก็จะเป็นกล่องนะครับกล่องนะครับเราลองแกะดูนะในกล่องนี้นะครับก็จะเป็นตัว Portable Instruction นะครับผม Portable Fan Instruction นะครับก็คือเขาก็จะบอกว่าตัวปุ่มต่างๆนั้นเป็นอะไรอย่างไรบ้างใช้ทำอะไรอย่างไรนะฮะแบบนี้เลยนะครับเขามีบอกหมดนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในตัว KiCA Portable Fan นี่ครับนี่ตัวที่ผมเอามานะครับจะเป็นตัวสีแดงนั่นเองนะฮะดึงออกจากกล่อง แบบนี้เลยนะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับผมตัววัสดุนะครับจะเป็นเมทัลนะครับแล้วก็มีตา KiCA อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะตัวนี้ก็เป็นไฟแสดงสถานะนะครับผมด้านล่างมี4จุดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นที่เอาไว้เลื่อนเพื่อเพิ่มลดความเร็วความแรงนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ลมออกนะครับผมนี่นะฮะที่ดูดลมเข้าจะเป็นแบบนี้ด้านหลังนะส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวรู Type C นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ชาร์จนั่นเองนะครับนี่นะสวยงามแบบนี้เลยนะครับเงาเงาแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับผมนี่สีแดงสวยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไร ลมจะออกทางนี้นะครับผมมันจะดูดลมเข้าด้านหลังนะครับคือมันไม่ได้เป็นล็อกแบบเป็นเบอร์นะครับผมก็คือเราเลื่อนเท่าไหร่มันก็เร็วเท่านั้นนั่นเองนะครับเห็นไหม ดูนะ มันไม่ได้เป็น step นะมันเลื่อนขึ้นไปแบบนี้เลย เห็นไหม แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือปิดนะครับผมเห็นไหมว่าไฟจะลงไปหมดแล้วนะครับเลื่อนขึ้นมานะครับนี่ถ้าเลื่อนลงสุดนะครับคือการปิดนั่นเองนะฮะแต่เราเลื่อนขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็คือการเปิดแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับมีไฟแสดงสถานะสีเขียวแบบนี้นะครับผม ตัวลมนะครับจะออกตรงนี้นะมันก็จะออกเป็นตรงเลยนะครับ แรงมากนะครับแรงมาก มันแรงจริงๆนะครับผมหน้าสั่นหน้าสั่น นี่นะครับหน้าสั่นเลยนะครับ แรงจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกับทิชชู่อันนี้ดูนะแล้วเราค่อยๆเป่าไป นี่นะครับให้ทุกคนดูนะ นี่สุดเลย นี่เลยนะฮะ แรงสะใจจริงๆแรงจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าแรงและถ้าระยะที่เราถือนะครับอันนี้เป็นหน้าเรานะเราถือประมาณเนี้ย นะครับอันนี้เป็นหน้าเราเราถือประมาณเนี้ยอันนี้คือเต็มหน้าเราพอดีนะครับเต็มหน้าเราพอดีในความแรงที่แบบ แรงมากนะครับผมแรงมากจริงนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะฮะแล้ววัสดุนะครับลองฟังเสียงนะ แน่นตึกแน่นตึกนะครับผมบอกเลยว่านี้ทนแน่นอนนะครับ แน่นมากนะครับผมเป็น metal นะเป็น metal นะครับ body แน่นจริงนะฮะ แล้วเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะอันนี้เป็นเสียงที่ผมเปิดนะตัวนี้เขาบอกว่า quiet ใช่ไหมก็คือจะเงียบเองเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเสียงนะครับแบบเริ่มต้น แบบกลางและแบบสูงสุดนะอันนี้เริ่มต้นนะ เงียบอันนี้เงียบเลยเงียบมากๆนะครับผม ความแรงก็จะแบบเบาๆนะครับลมชิวๆนะครับ มากลาง อันนี้ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นประมาณหนึ่งนะแต่ก็ยังแรงอยู่นะ ยังแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาสุดเลยแล้วมาฟังเสียงกัน อย่างก็เจ็ตนะครับผมแต่ มันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นถ้าเราคงไม่ใช้ ความแรงขนาดนี้ไปตลอดนั่นเองนะฮะเราก็จะใช้ประมาณนี้ อันนี้คือยังเงียบอยู่มีแค่เสียงลมนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดคุณเลื่อนไปสุดเลย เสียงก็จะประมาณนี้ เสียงจะประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดลดลงมานิดนึงอันนี้จะเป็นแค่เสียงลมแหละ สีสวยมากๆเลยอันดับแรกผมบอกเลยผมชมเลยว่า วัสดุดีมาก ใช้คำว่าดีมากได้เลยนะครับเห็นไหมทุกอย่างมันไม่ก้องไม่แก๊งเลยนะครับมันดีมากๆแล้วแน่นมาก นะครับตัวปรับ speed ตัวนี้ดีมากเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ปรับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเบอร์นะครับแต่ว่าใช้เลื่อนเอาแบบนี้เลย นี่เลยนะครับเลื่อนลื่นๆมือเลยนะครับอันนี้มันเลยทำให้ตัวนี้ปรับความแรงได้ตามที่เราต้องการจริงๆนะครับผมไม่ได้ล็อกด้วยตัวเบอร์ความแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ผมบอกเลยว่าแรงจริงไหมแรงจริงนะครับเสียงถ้าเกิดเปิดปกตินะครับถ้าเกิดว่าไม่เลื่อนขึ้นไปสุดแบบนี้ ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยดังสุดนะครับแต่มันก็เป็นดังที่ยังโอเคแต่คงไม่มีใครเปิดสุดถ้าเกิดกดต่ำมาหน่อยแบบนี้มันจะเหลือแค่เสียงลมแหละนะครับแต่ถ้าเกิดสุดอันนี้แรงจริงเสียงลมผ่านเนี่ยจะแรงมากๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะ ใช้อย่างไรนะครับผมอันนี้แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการความแรงนะครับแต่ไม่อยากดังเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ อันนี้ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะ แจ๋วผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับ KiCA Portable Fan นะครับ ราคาไม่ได้แพงมากไม่ถึงพันนะครับผมใช้งานได้ดีแรงสะใจแน่นอนนะครับวัสดุดีจริงๆอันนี้ผมบอกเลยว่าแน่นตึกแน่นมากๆนะครับนี่ ถือเป็นค้อนได้เลยนะครับสำหรับ KiCA Portable Fan ตัวนี้เนี่ยเองนะครับสำหรับใครที่จะสั่งซื้อตัวนี้นะครับกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยจ้า